สวัสดีครับ เดี๋ยวพาดูหลังที่2นะครับ ว่าทำถึงไหนแล้วหลังที่3เสร็จแล้วนะครับ รอวันโอนนะครับ เหลือเก็บงานนิดหน่อยเดี๋ยวพาดูหลังที่2นะครับ ว่าถึงไหนแล้วไปถึงไหนแล้วไปดูครับ หลังที่2ก็เพิ่งเทพื้นเสร็จนะครับเพิ่งเทพื้นรอบบ้านเสร็จ ก็ประมาณนี้รั้วก็ทาสีรองพื้นแล้วนะครับ เทพื้นรอบบ้านตรงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็เคลียร์พื้นที่ นะปูหญ้านะครับ ตรงนี้ ตรงข้างหน้าเนี่ยจอดรถได้แบบจริงๆจอดได้4คันเลยนะ เนี่ยเพราะว่า มันลึกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยจอดได้คู่2คันนะเนี่ยตรงเนี้ยก็ขยับได้ตั้งเยอะนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ แล้วข้างหน้าเหลือเยอะนะครับ แบบจอดรถกระบะกับรถเก๋งอะถ้ารถกระบะ2คันอะต่อกันน่าจะไม่ได้4คันเนี่ยเหลือตั้งเยอะเนี่ยเห็นปะ นะครับ จอดรถแบบได้เยอะนะครับ หน้าบ้านมันลึก10 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้ก็เทปูนประมาณนี้นะครับ กระเบื้องพื้น ยังไม่ได้ทำนะครับ อีกประมาณ 3-4 วันก็จะเริ่มทำนะครับ อันนี้เสาหินกาบ เนี่ยถ้ายังไม่ทาสีมันก็จะดูคึมๆแบบนี้ ถ้าทาสีแล้วจะเป็นเหมือนบ้านหลังแรกนี่ จะเงาๆก็คือทาสีเงาอ่ะ ก็จะเงาสวยนะครับ เนี่ยดูบ้านหลังที่3ก็ได้เสาเงาสวยนะครับ ก็เหลือไฟ กิ่งนะครับ ยังไม่ได้ติดนะครับ ไฟกิ่งก็จะเป็นแบบบ้านหลังที่1บ้านที่3ติดแล้ว กระจกอลูมิเนียมนะครับ ก็ใส่กรอบหมดแล้ว เหลือมาติดนะครับ ใส่พื้นรอบบ้าน นี่ประมาณนี้ หลังนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะ มีเจ้าของนานแล้วนะครับ ก็รอเสร็จนะครับ รอทำเรื่อง เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้าน นะครับ อันนี้ก็ทาสีรองพื้นนะครับ ฝ้าทาแล้วติดไฟแล้วด้วย นะอลูมิเนียมใส่กรอบ นะครับ ประมาณนี้ ขนาดห้องรับแขกก็เท่ากันนะครับ เท่ากันทุกหลัง3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ ไปเดินไปดูนะครับ นี่ปลั๊กไฟใส่แล้ว อีกประมาณ10 กว่าวันผมว่าก็น่าจะเก็บจบหมดแล้วแหละนะครับ นี่ก็เหมือนกันนี่ห้องนอนแรกนะครับ3.50 เมตรคูณ3.50 เมตร นะ ฝ้าเพดานสูง2.90 เมตรนะครับ ติดไฟแอร์ไว้ให้ทุกห้องนะครับ ช่างไม่ต้องเดินเลยนะครับ มีปลั๊กให้มีปลั๊กทีวีให้นะครับ ปลั๊กทีวีมีให้ แล้วก็มีปลั๊กให้แบบนี้3จุดนะครับ มีปลั๊กห้องน้ำกระเบื้องลายเดียวกันนะครับ มีเคาน์เตอร์เหมือนกันนะครับ กระเบื้องลายเดียวกันเลย ยังไม่ได้ติดสุขภัณฑ์เพราะว่ายังไม่ได้ปูกระเบื้องพื้น แต่ว่าปูกระเบื้องผนังยาแนวอะไรเรียบร้อยแล้ว ฝ้า เหลือเก็บสี บานกระทุ้ง ยังไม่ได้ติดอะไรนะครับติดเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วนี่แถมให้ลูกค้าหนึ่งเครื่อง นี่มีช่องวางแชมพู นะครับ ประมาณนี้ มาห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สอง ก็ติดปลั๊กไฟติดไฟแล้ว ปลั๊กไฟติดแล้วติดไฟ LED ตรงฝ้าแล้ว มีไฟตรงแอร์ให้ด้วยนะครับห้องนี้3.50 เมตรคูณ2.80 เมตรครับ ก็ห้องน้ำเดี๋ยวมาดูห้องน้ำห้องนี้ ก็จะเก็บของรกๆหน่อยนะครับกระเบื้องเหมือนหลังที่3เลย มืดๆหน่อยนะครับกระเบื้องสีขาวลายหินก็สวยนะครับ มีเคาน์เตอร์แถมให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ช่องใส่แชมพูใส่อะไรให้เหมือนกันอันนี้ ทำเผื่อไว้ให้นะครับติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็ลูกค้าซื้อมาติดตั้งได้เลยไม่ต้องเดินไฟไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทำเผื่อไว้ให้แล้วเดี๋ยวเข้าห้องนอนที่3ห้องนอนที่3ก็ติดไฟแล้วทาสีฝ้าแล้ว ติดปลั๊กไฟติดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกยังไม่ได้มาติดกรอบอลูมิเนียมไว้อยู่ ขนาดห้องก็3.50 เมตรคูณ3.50 เมตรนะครับ ข้างกันก็เป็นห้องครัว นะ ห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็ปลั๊กไฟติดหมดแล้ว ปูกระเบื้องเคาน์เตอร์แล้วนะครับคุมไว้อยู่ หลอดไฟติดแล้ว นะครับติดตู้ไฟแล้ว กระจกอลูมิเนียมติดกรอบแล้วนะครับ กระเบื้องลายเดียวกับหลังที่3นะครับเคาน์เตอร์ครัวขนาดก็เท่ากันนะครับแต่ว่าปิดไว้อยู่ นะ ประมาณนี้ดูหลังบ้าน หลังบ้านก็เทพื้น แล้ว นี่มีปลั๊กไฟ ถังดักไขมันตัวนี้ก็เป็นก๊อกน้ำนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่หัว นะครับเอาไว้วางเครื่องซักผ้าวางเครื่องซักผ้าตรงนี้น้ำอยู่นี่ไฟอยู่นี่พอดีกันเลย โอเคหลังที่2ก็ประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วเหมือนจะเยอะนะแต่ก็ไม่เยอะนะครับ ทำจริงๆก็ไม่น่าเกิน15วันน่าจะเสร็จนะครับกระเบื้องก็ประมาณ5วันกระจกก็วันหนึ่ง เก็บงานสีนะครับงานอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จริงๆนะถ้าทำจริงๆก็ไม่น่าเกิน15วันนะครับก็งานก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากมาดูงานก็ได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ